เวลา 18:05 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปในการทอดพระเนตรสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุตรดิตถ์ณ ร้านอาหารระเบียงน่านเขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ได้ให้การส่งเสริมและต่อยอดการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าพร้อมกับพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักของตลาดด้วยระบบร้านค้าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยการบริการที่มีคุณภาพเชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งภายในงานได้จัดแสดงผลงานท้องถิ่นจังหวัดอุตรดิตถ์อาทิผ้าทอมือบ้านห้วยต้าและบ้านท่าเรือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อำเภอท่าปลาและผลิตภัณฑ์จากเหล็กน้ำพีอำเภอทองแสนขัน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ CM 1957 ไหมทองคอลเลกชันและโครงการถักร้อยสร้อยรักจากร้านค้าในพระดำริ 906 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกแบบมาจำหน่ายอาทิสร้อยมุกต่างหูมุกกระเป๋านาฬิกาและเสื้อแจ็คเก็ตเป็นต้น รายได้จะนำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ยากไร้ของมูลนิธิจุฬาภรณ์มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์และมูลนิธิสัตว์ทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้พลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
นำคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่
ผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือข้าพุทธเจ้า
4 ประสบอุบัติเหตุ
ทำให้เป็นที่
ณบริเวณเขื่อนสิริกิติ์
ระคายเคืองใต้ฝ่าละอองพระบาท
จังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้ารับพระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป
ในการนี้ข้าพุทธเจ้าจะขอแก้ไข ข้อควรมิควรแล้วแต่จะทรงโปรดพระกรุณาพุทธเจ้า
หนูต้อง ขอบใจ กองทัพเรือ และผู้เกี่ยวข้อง ในการที่ ช่วยให้หนูได้ไป ตามต่างจังหวัด เพื่อช่วย ผู้ป่วยยากจนที่ยากไร้ หนูก็ขอให้ บุญที่หนูทำเนี่ย คุ้มภัยให้ทุกคนในที่นี้ ที่เป็นไปนะให้ถือว่าเป็นเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่ความผิดเลย
จากนั้นพระราชทานพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไป โดยเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 เวลา 19:21 น.วานนี้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่ 4 หมายเลข 2308 สังกัดฝูงบิน 203 กองบิน 2 กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการได้ประสบอุบัติเหตุจากสภาพอากาศบดบังทัศนวิสัยขณะปฏิบัติภารกิจสนับสนุนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและได้ลงจอดฉุกเฉินในลำน้ำน่านบริเวณเขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งมีนักบินและผู้โดยสารรวมทั้งหมด 10 คนจำนวนนี้ผู้โดยสาร 7 คนอาการปลอดภัยส่วนอีก 3 คนมีอาการบาดเจ็บและได้ส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ทั้งนี้ในระหว่างการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุความทราบฝ่าพระบาทสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยทรงห่วงใยผู้ประสบอุบัติเหตุทรงบัญชาการสถานการณ์พร้อมกับพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เองและโปรดให้ข้าราชบริพารในพระองค์เร่งกู้สถานการณ์เพื่อให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนเป็นหน่วยแรก อันหนึ่งเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2563 เวลา 16:35 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณหน้าเรือนรับรองที่ประทับเขื่อนสิริกิติ์ทรงปลูกต้นรวงผึ้งจำนวน1ต้นเพื่อเป็นอนุสาวรีย์สิริกิติ์นำคณะผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์เฝ้าในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง สำหรับต้นรวงผึ้งที่ทรงปลูกเป็นไม้ยืนต้นลักษณะดอกเป็นช่อสีเหลืองเข้มมีกลิ่นหอมมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยพบมากในป่าทางภาคเหนือซึ่งจะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปี